เห็ด เห็ด เห็ดยายม่อน เห็ดมาแล้ว เห็ดอีกมาแล้ว โอ้ย
เสียดายสับเห็ดละโงกทิ้ง
ได้บ่หลายดอกครับ ได้ผู้ละกะต่า ว่าสิเอาผู้ละห้ากะต่าก็บ่ได้ ได้ผู้ละกะต่าหั่นล่ะ
คุยเลยว่าเฮาได้เห็ดน้ำหมากนะ สวยขนาดไหนเนี่ย
ยายน้อง
เอาไปแล้วบ่
เห็ดยายม่อนเด้อนี่ บ่หลายดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้หกกะต่าเท่านั้น บ่ได้หลายนี่พี่น้อง บ่ได้หลายดอก อิหยังล่ะนี่ รุ่นยายม่อนตัวนี้ เห็ดก็เก็บเห็ดรุ่นเจ้าของ หางนกยูงบ่ ขานกยูง เห็ดเผิ้งขานกยูง
อุ้ย มันหลายดอก เจ็บฮู้บ่ ย่าเพิ่นว่า
เฮ็ดได้ก็ไป
พี่นางตื่นมาเนาะ มันมาแล้วแหละ ย่างมาเอิ้น เออ ทำมา เอิ้น
เห็ดหางนกยูง โอ้ เห็ด
อันนี้ของใครคือสวย
มีเบิดคู่อย่าง เห็ด เห็ด
ได้ซื้ออันเนื้อหมูมาให้ย่าบ่
ซื้อมา 286 บาท
เออ เพิ่นขายเห็ดบ่ใหญ่ซื้อเนื้อ
เออ ก็ขายเห็ดกินเนื้อแหน่ กินแต่เห็ดหลายมันสิเป็นโรคกระเพาะ
โรคกระเพาะ ได้บ่าว
โรคกระเพาะ
ป้าจอย ป้าจอย
เอาเห็ดหยังนี่คือ โอ้ย คือสีแดง มันคือบ่เหลืองนำหมู่ คือแดงวะ เห็ดละโงกนะ
เว้าความโง่ มื้อวานนี้ ยายเพียรกับอีแหลมไปเก็บมา เพิ่นว่าเห็ดเผิ้งหวาน เห็นเมียอาพันเอามา
เออ เพิ่นเอาเห็ดหนงอยู่ค่ะ
ขม
เก็บเห็ดเผิ้งอยู่ค่ะ ที่นั่น มันคือกันเด้อเฮ้ย
พ่อได้แล้วจะไปอยู่บ่
ไปอยู่ โทรหาเขาอยู่ ตั้งตี 5
ตะกี้เห็น
เห็ด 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 เห็ด
ข้อยอยากกินเห็ด ซื้อให้กินแหน่ ซื้อให้กินแหน่นี่
เห็ด
ของอีหนังคือเหลือง
อีหนังมันละเกรดเอเด้
คนสวยมึงสิเหรอ
คนสวยเนาะ สวย
คนสวยสาม
โอ้ย ดอกงาม
มึงอะคัดเอาแต่เด็กน้อยอนุบาลไปมึง
มันจะสวยๆ เห็ดน้ำหมากนาเนี่ย
แบบหลาย แบบหลายเด้อ ไผสิเอานี่ เลือกเหมาเบิดแล้วบ่นี่
ไหลเอาเบิด
ข่อยเอาพัน
เอาเบิดบ่ โอ้ย
ข่อยสั่ง 1,000
จะได้สิได้
สิไปสิเบิด
ได้จักบาทก็เอา
โอ้ย เบิดแล้ว มีคนเหมา มีเจ๊ใจดีเหมาไปแล้วนี่
เตะถิ่มกันนะ ตัวเอาเห็ดป่นเด้อเฮ้ยจ้า
บอกเลยเลยแล้วเตะถิ่มเป็น
เตะถิ่มจนละเห็ดเผิ้ง เห็ดถ่านป่นเด้อ
ฮะ
เห็ดไข่
เออ เอามา
เบิดหาบ่ขายดอก
เออ
เฮ็ดเลย แต่ว่ามื้อนี้นี่แบ่งเงินกันเด้อ บ่ต้องแบ่งเห็ด แบ่งเงินกันเลย เอากัน
ย่าไปเอาเบียร์กระป๋องมาให้ย่าแหน่
แก้เมื่อย ยายม่อนแก้เมื่อย
บ่ต้อง เอากันหมดทุกคนเลย